มือใหม่เที่ยวกวางโจวเดินทางออกจากสนามบินกวางโจวยังไงได้บ้าง หนึ่ง. รถไฟฟ้าใต้ดิน สะดวกและประหยัดสุดเมื่อผ่านตมมาแล้วให้เดินตามป้ายคำว่า Metro จากนั้นซื้อตั๋วที่ตู้จำหน่าย โดยกรณีจะเข้าเมืองให้เลือก Metro Line สาม หรือสีส้มอ่อน ใครชอบเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน แนะนำว่าให้โหลดแอป Metro Man ไว้เลย ใช้ง่ายสะดวกสุดๆ สอง. เรียกรถติติ สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเจอคนแออัด สามารถเรียกได้ผ่านแอปพลิเคชันติติโดยตรง หรือ mini app ใน Alipay โดยก่อนการเรียกต้อง recheck จุดรับให้ชัดเจนว่าเราอยู่จุดไหนของสนามบินเพื่อป้องกันการหลง เมื่อเรียกรถเป็นที่เรียบร้อยให้เดินตามสัญลักษณ์ติติสีส้ม โดยจะมีหลายจุด เช่น จุดรับส่ง พี สอง หรือ พี สาม เพราะจุดเหล่านี้คือจุดที่สนามบินจัดเตรียมไว้ให้ ไม่งั้นเสี่ยงเจอการเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มเติม สาม Airport Bus เหมาะสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะ ซื้อตั๋วได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วที่กำหนดในสนามบิน เป็นตู้ที่มองเห็นง่าย มองหาสัญลักษณ์นี้ได้เลย โดยที่แต่ละเส้นทางจะให้บริการที่แตกต่างกัน จุดขึ้นรถจะมีหลายจุดทั้ง Terminal หนึ่ง และ สอง บริเวณด้านนอกประตู เอ สาม ถึง เอ ห้า และประตู บี สิบ ถึง บี สิบสาม สี่ เรียกแท็กซี่บริเวณหน้าสนามบิน กรณีออกจาก Terminal สอง จุดรับแท็กซี่จะมีบริเวณประตู ห้าสิบสาม และประตู ห้าสิบ และ Terminal หนึ่ง จุดประตู เอ เก้า และลานจอดรถ พี ห้า และนี่คือวิธีการเดินทางออกจากสนามบินกวางโจว แต่ถ้าอยากสะดวกสบายแบบขั้นสุด ไม่ต้องต่อคิว รอรถนาน หรือเจอผู้คนที่แออัดสามารถใช้บริการรถรับส่งของ CTW Cargo ได้เลย รับจากสนามบินส่งตรงถึงหน้าโรงแรม นำเข้าหรือเดินตลาดค้าส่งที่จีนตรง CTW Cargo เลย
CTW Cargo.